งานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีปีนี้นะครับ จัดตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายนถึงวันที่ 19 พฤศจิกายน ที่สำคัญก็คือเป็นพิเศษก็คือวันที่ 10 พฤศจิกายน ท่านนายกรัฐมนตรีจะมามอบรางวัล Prime Minister Award นะครับ คือรางวัลของท่านนายกรัฐมนตรีที่มอบให้แก่ครูวิทยาศาสตร์นะครับ หรืออาจารย์วิทยาศาสตร์ดีเด่นนะครับ ที่มาพร้อมกับโครงการวิทยาศาสตร์ดีเด่นของนักเรียนหรือของนักศึกษานะครับ ก็ ถือว่าเป็นรางวัลที่มีเกียรติมากนะครับ แล้วเป็นการเชิดชูบุคลากรทางวิทยาศาสตร์นะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีจะมาเองนะครับ ปีนี้เนี่ยก็เช่นเดียวกับทุกๆปีที่ผ่านมาคือมีคนร่วมจัดเนี่ย70 กว่าองค์กรนะครับ แล้วก็มี ต่างประเทศด้วยนะครับ หลายประเทศนะครับ แล้วก็มี งานที่ โดดเด่นที่จะแสดงนะครับหลายชิ้นทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะที่ผมอยากจะเชิญชวนเป็นพิเศษก็คือชุดที่เกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์และศิลปะนะครับ หรือศิลปะและวิทยาศาสตร์นะครับ เพื่อเป็น จะแสดงให้เห็นถึงหลักคิดหรือหลักปรัชญาของกระทรวงอวที่เป็นกระทรวงที่เห็นศาสตร์ต่างๆ เป็นพหุวิทยาการแล้วก็เป็นสหวิทยาการนะครับ เมื่อมารวมกันเข้าก็จะกลายเป็นความเข้มแข็งของประเทศชาตินะครับ ก็ ขอเชิญชวนให้พวกเราทุกคนมา ชมกันนะครับ ผู้ปกครองเด็กเยาวชนนะครับ รวมทั้งที่อยู่ในสถาบันการศึกษาและไม่ได้อยู่ในสถาบันการศึกษาครับ
สองส่วนครับอันแรกเป็นแบบ on ground คำว่า on ground ก็คือมีนิทรรศการหลักจัดที่ Impact เมืองทองธานีฮ9ถึงฮ12ตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 19 นะครับ ก็มีพื้นที่ในการจัดแสดงหลายหลายเป็นหมื่นตารางเมตร มี pavilion หลักประมาณ 10 pavilion มีหน่วยงานของกระทรวงอวไปร่วมจัดทั้งหมดนะครับ มีของสมาคมนะครับ แล้วก็มีการประกวดแข่งขันต่างๆนานา งานเราเรียกว่าออนไลน์ครับ ก็จะมีช่องทางที่จะเข้าไป ในเว็บไซต์หลักนะครับ thailandnscfair.com อันนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นประตูที่ทุกคนเปิดเข้าไปแล้วจะพบกับกิจกรรมทุกสิ่งอย่างที่เป็นออนไลน์แล้วก็แบบ Virtual Exhibition ครับ